ราษฎรที่เคารพนะครับ เรื่อง อันนี้เป็นเรื่องของการขอให้ดำเนินการ การผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ ต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ คือสสทิศนาชุนหวันนะครับ ที่มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่รัฐสภา นะครับ รวมทั้งขอติดตามเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติความเหมาะสมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผลประโยชน์ของกลุ่มผู้สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้า ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมายและมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ คือเนื่องจากว่ามีการปรากฏภาพนะครับสสทิศนาชุนหวันนะครับ ซึ่งใช้บุหรี่ไฟฟ้าตามที่ปรากฏผ่านสื่อมวลชน ที่รับรู้หลายแขนงนะครับ ในพื้นที่รัฐสภา ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่สาธารณะอันอาจจะเป็นเขตสูบบุหรี่ได้ตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่เนื่องด้วยบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องนำต้องห้ามนำเข้าในประเทศไทยตามประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้บารากูบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องห้ามในการนำเข้าในราชอาณาจักรนะครับ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และห้ามขายห้ามบริการห้ามผลิตเพื่อขายตามคำสั่งคณะกรรมการว่าด้วยความปลอดภัยของสินค้าและบริการที่ ยี่สิบสี่ทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องห้ามผลิตเพื่อขายห้ามขายและห้ามให้บริการสินค้าบริกูบุหรี่บารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้า หรือตัวยาบารากูน้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าตลอดจนการครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งในฐานะที่คุณทิศนาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ อยู่ในฐานะเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยนะครับ ย่อมมีอิทธิพลต่อประชาชนต่อข้าราชการประจำที่ได้ มีการ กระทำในการลักษณะตรวจสอบนะครับ แต่ว่ากลับพบว่าคุณทิศนาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับกลับฝ่าฝืนกฎหมายของบ้านเมืองเสียเองนะครับ ซึ่งมีภาพหลักฐานปรากฏนะครับ ว่ามีการสูบอยู่ในพื้นที่ของรัฐสภาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วการกระทำดังกล่าวฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหมวดที่หนึ่ง ว่าด้วยอุดมคติของการเป็นสมาชิกและกรรมาธิการข้อเจ็ดที่บัญญัติว่าสมาชิกและกรรมาธิการต้องรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยเคร่งครัด ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบ วงเล็บสาม นะครับบัญญัติว่าบุคคลมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ซึ่งตามข้อ ยี่สิบเก้า ของข้อบังคับเป็นการฝ่าฝืนหมวดที่หนึ่งถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ดังนั้นนะครับ จึงขอให้ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรได้โปรดดำเนินการ การทางจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ปรากฏภาพก็คือคุณทิศนาชุนหวันนะครับที่มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องในที่สาธารณะและในสถานที่ราชการนะครับที่เป็นสถานที่ออกกฎหมายนะครับอย่างสภาผู้แทนราษฎรอย่างนี้นะครับรวมทั้งที่เกี่ยวข้องกับ การใช้บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งจากภาพนะครับนอกจากคุณทิศนาแล้วเราพบว่ามีบุคคลที่เชื่อว่าน่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่มีการ สูบบุหรี่ไฟฟ้าพกพาหรือแสดงออกว่ามีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทั้งแบบเปิดเผยในที่สาธารณะและก็นำไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวนะครับย่อมขัดต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายแต่สสเนี่ยกลับไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเสียเองนะครับซึ่งก็น่าจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียทั้งภาพลักษณ์และก็คุณสมบัติที่เหมาะสมของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับดังนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เด็กและเยาวชนเรียกว่าปฏิบัติตามบุคคลที่เป็นไอดอลสำคัญของทั้งการเมืองและก็สังคมนะครับในการเลียนแบบพฤติกรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในและนอกสภานะครับการนำสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ในขณะนี้ย่อมเป็นการไม่สมควรนะครับเพราะจะทำให้ข้าราชการที่มีหน้าที่ซึ่งมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าตลอดจนประชาชนที่เห็นนะครับ จึงให้ความสำคัญมีประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ให้ความสำคัญกับการควบคุม การ ใช้บุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยเนื่องจากมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงนะครับการเป็นโรคมะเร็งแล้วก็การมีผลต่อสมองการมีผลต่อหัวใจนะครับอื่นๆอีกมากมายกลับต้องมา รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมหรือความเป็นธรรมนะครับการยื่นหนังสือในวันนี้จึงขอติดตามอีกสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องที่มีการร้องขอให้มีการตรวจสอบผู้ที่กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสภาตามหนังสือร้องเรียนนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เรื่องที่สองคือการยื่นหนังสือร้องเรียนให้ตรวจสอบคุณสมบัติความเหมาะสมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้านผลประโยชน์ของผู้สนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าในการเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษากฎหมายและมาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะผมจะเป็นตัวแทนที่มีผู้มาร้องเรียนนะครับได้ได้นำมากราบเรียนต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไปเพื่อได้โปรดพิจารณาสั่งการครับขอบคุณครับ
ท่านโฆษกประธานสภานะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมพันตวีจันทวัฒน์กูลนะครับก็เป็นทีมวัดไทยที่ทำในนามของภาคประชาชนหลังจากที่วันนี้คุณกี้แต่งคุณได้นำเรียนท่านประธานสภาผ่านหนังสือฉบับนี้เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะไปร่วมกันในการที่จะยื่นหนังสือนี้ต่อปปชต่อ ทั้งในเรื่องของจริยธรรมทั้งในเรื่องของการกระทำความผิดทางอาญากับสสที่ชื่อว่าพิศนาชุนวัน เมื่อสักครู่นี้ท่านแทนคุณได้บอกไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของประธานสภาที่ดูแลเรื่องจริยธรรมแต่ว่าประชาชนก็มองอยู่ ว่าในพื้นที่โดยรอบถ้าหากว่าข้าราชการ ไม่สามารถดำเนินการกับ ผู้แทนปวงชนได้ สิ่งที่ประชาชนจะต้องทำก็คือว่าใครที่มีอำนาจในการดำเนินการตามกฎหมาย ก็คือปปชที่สามารถดูแลในเรื่องนี้ได้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือว่าหลังจากที่เฝ้าสังเกตตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณเกือบปีแล้วนะครับที่มีภาพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ของประชาชนคือรัฐสภา จริงๆแล้วในกระบวนการตรวจตั้งแต่ต้นในการนำเข้า เราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีขั้นตอนในการตรวจวัตถุระเบิด แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสภาจึงไม่ตรวจวัตถุที่ต้องห้ามในการครอบครองผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายที่สำคัญที่สามารถดำเนินการได้เลยได้ทันทีว่าใครครอบครองต้องจับและดำเนินคดีสำหรับสสในเรื่องนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้สามารถทำได้โดยไม่จำเป็นต้องร้อง คำร้องใดๆอันนี้ต้องฝากกับเรียนท่านโฆษกว่าถ้ามีความเป็นไปได้ในการดำเนินการเรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับสภาผู้แทนราษฎรโดยหลังจากนี้เราจะไปยื่นต่อที่ปปชครับขอบคุณครับ
รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้แทนของปวงชนชาวไทยนะครับ ที่ดรแทนคุณจิตอิสระได้นำเสนอก็คือในเรื่องของจริยธรรมและคุณธรรม คิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องค้นหาความจริงนะครับทั้งในสิ่งที่ผู้ร้องได้นำเอาในเรื่องของภาพถ่ายต่างๆมานะครับผมก็ได้นำเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะไปติดตามนะครับพฤติกรรมต่างๆของสมาชิกนะครับ ในส่วนที่ทำไม่ถูกต้องนะครับในแง่ของจริยธรรม และไม่ถูกต้องในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าตัวท่านสมาชิกนั้นเป็นแบบอย่างนะครับ ให้กับเยาวชนและก็สังคมด้วย มีท่าน